พระศาสดาได้ศึกษาได้ค้นคว้าด้วยตนเองตลอดเวลาทั้งหกปีทรงทรมานพระองค์ทุกอย่าง หลังจากนั้นพระองค์ก็มาระลึกได้ว่าการที่จะทรมานตนเองนี่มันเป็นทุกข์ ถึงที่สุดมันก็ไม่สามารถที่จะทำลายกิเลสได้กิเลสมันมีอยู่ในกายในจิตถ้ากายกับจิตนี้ ยังไม่ดีไม่งามเพียงพอจิตยังไม่มีสติปัญญาเพื่อจะชำระกิเลสเพื่อจะไถ่ถอนเพื่อจะปลดเปลื้องปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ออกมาให้ได้ มันไม่อยู่ที่กายเรามาทรมานกายทำไมทุกโขนำมาซึ่งทุกอนาริโยไม่ใช่ทางของพระอริยเจ้าอนัตถสัญญิโตไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์เลยท่านคิดได้อย่างนี้ท่านก็มานึกถึงว่าร่างกายที่มันซูบซีดเหล่านี้ มันไม่เหมาะที่จะเอามาทำความเพียรให้เกิดที่สบายแห่งจิตและไปสู่ความสงบและไปสู่ปัญญาเพ่งพินิจที่ละเอียด เราควรจะต้องจัดการกับกายนี้ให้มันดีมันงามขึ้นท่านก็เลย หันมาบริโภคอาหาร และพวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็หนีจากไป ในคืนก่อนที่จะตรัสรู้พระองค์ก็เลยได้ฝัน ลองไปเปิดสุบินสูตรพมนวรรคปัญจกนิบาตอังคุตตรนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกหน้าสองร้อย หกสิบเจ็ด เราก็จะได้พบ แล้ว พระพุทธองค์ก็ได้ พยากรณ์ได้ทำนายได้เล่าเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เราฝันว่าตัวเราเองนอนอยู่บนพื้นแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลคับแผ่นดินหัวเอาเขาสิเนรุราชเป็นหมอน มือเท้าทั้งสี่ทั้งสองข้างที่หย่อนลงในมหาสมุทรทั้งสี่ขออภัยเรา พยายามใช้สำนวนชาวบ้านชาวบ้านไม่ได้ว่าตามพระไตรปิฎกอย่างนั้นตลอดไปขอให้เป็นเขาโครงเรื่องอย่างเดียวกัน อะไรต่างๆเพราะว่าในสำนวนของพระไตรปิฎกมันซ้ำซากคนสมัยใหม่ ฟังแล้วก็เบื่อหน่ายนักนะก็บางคนพระบางองค์เนี่ยพระพุทธเฒ่าบางองค์ เบื่อเลยอ่านแล้วก็วางจักแม่นหยังว่าจะ ว่าเป็นภาษาพุทธไทยอันใดก็มีแต่ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายอันความตรงความบรรทัดหนึ่งสองบรรทัดภิกษุทั้งหลายอีกแล้วอันนั้นบ่จักความเว้าหลุดเศร้าบ่จักอ่านว่าซั่น <laughs> อยากได้ก็มีจึงเป็นภาษาพี่น้องชาวภูไทยเรา ข้อที่เราฝันว่า ร่างกายของเราใหญ่ครับแผ่นดินเขาสเนรุราชเป็นหมอน มือเท้าหย่อนลงในมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขตนั้น เป็นนิมิตให้เรารู้ว่าเราจะต้องตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระธรรมคำสั่งสอนของเราเนี่ย จะครอบงำศาสดาทั้งหลายทั้งหมดคนเขาทั้งหลายจะได้รู้จักจะได้ประพฤติปฏิบัติตามส่วนข้อที่สอง ฝันว่าหญ้าคาแทงจากสะดือทะลุถึงฟ้านั้น เป็นเครื่องหมายบอกให้รู้ว่า คำสั่งสอนของเราธรรมจักรอันประเสริฐที่เราให้เป็นไปนั่น จักดังกึกก้องตลอดทั้งโลกนี้เทวโลกพรหมโลกมารโลก เทวโลกมารโลกพรหมโลก ไม่มีใครสามารถที่จะคัดค้านที่เรียกว่าอปฏิวัติยังธรรมจักกังปวัตเตตุ้งธรรมจักรอันให้เป็นไปแล้วนั้นไม่มีใครที่จะคัดค้านได้ ส่วนข้อที่สาม ที่ท่านฝันเห็นหนอนขาวๆตัวดำๆไต่เข้ามาโยเยตั้งแต่เท้าขึ้นมาหัวเข่าสโตเสตากิมีกันหาศีสา หนอนขาวหัวดำท่าน ท่านกล่าวว่า ต่อไปพระธรรมคำสั่งสอนของเรา ได้ กระจายไปทั่วทิศแล้ว บุคคลที่เป็นฆราวาสยังปกครองยังครองบ้านของเรือนมีลูกมีผัวมีเมียกันอยู่นั้น เขาจะสละเวลาชั่วครู่ชั่วยามมาบวชนุ่งขาวห่มขาวยังหัวดำๆมาประพฤติ สมณธรรมเจริญอุโบสถสังฆกรรมเจริญสมณภาวนา สมณธรรม สมาธิภาวนากัน แล้วเขาก็จะนุ่งขาวห่มขาวเหลือหัวดำๆไว้ พูดถึงตอนนี้ก็นึกถึงวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมที่วัด แม่นอนตัวขาวๆหัวดำๆมากันไกลๆจากนครปฐมจากชุมพรทางเหนือมาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนแม่นัดพบผู้ใฝ่ธรรมกันจริงๆห้าร้อย กว่าคนมารวมกันที่วัดใต้ร่มไม้เงียบไม่มีแม้กระทั่ง เสียงจะไอจะจามก็แทบจะไม่มีในเวลานั่งสมาธิสี่ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน นี่นึกถึงคำฝันที่พระศาสดาได้เคยฝันว่าสโตเซตากิมีกันหาตีซาปเทหิอัสกิตวา ยาวชานุมันทลาปฏิชาเทสง นอนตัวขาวๆหัวดำๆคานขึ้นมาตามเท้าจนถึงเข่าของเราตถาคต เปรียบเหมือนผู้ที่จะมานุ่งขาวห่มขาวชั่วกู้ชั่วยามประพฤติ ปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนาฝึกเนื้อฝึกตัวสร้างสรรค์บารมีซึ่งตนตนให้เจริญก้าวหน้านำวิถีชีวิตให้ไปสู่สิ่งที่ดีที่งามตามคันลองคลองธรรมของพระศาสดา ส่วนข้อที่สี่ที่บอกว่านกสีต่างๆบินมาสี่ทิศหมอบลงต่อเบื้องพระบาทและกลายเป็นสีเดียวกันจัตตาโรสกุณานานาบรรณาจตุหิติสาหิอคันตวา ปาธมูเลนิปติตวาสพเสตาสัมปจิ สัมปชิงสูง ทั้งหมดนั้น ท่านกล่าวว่า จะมีบุคคลจากตระกูลต่างๆจากวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์วรรณะสูตร จะเข้ามาบวชในธรรมวินัยของเราตถาคต กลายเป็นผู้ไม่มีวรรณะเววรรณยมหิอชูประคะโตเราเป็นผู้ปราศจากทอดทิ้งแล้วซึ่งวรรณะมาเป็นสีเดียวกันสีเหลืองนุ่งขาวห่มขาวก็เหมือนกันมานุ่งเหลืองนุ่งห่มผ้ากาสาวาพัด อันเดียวกันอยู่ในธรรมวินัยอันเดียวกันเหมือนนกคนละสีมาทั้งทิศทั้งสี่มาหมอบลงกลายเป็นสีเดียวกัน นี่ท่านก็รู้ว่าอย่างเนี้ย ส่วนข้อที่ห้า ลาภสักการะเสียงเยินยอเปรียบเสมือนกองปฏิกูลสกปรกโสโครกแห่งอุจจาระมูดกูดเราเหยียบไปกองเท่าภูเขาไม่แปดเปื้อนจิตใจเรา จะไม่สยบไม่มัวเมาไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับลาภสักการะเสียงเยินยอได้มาเราไม่ได้ดีใจเสียไปเราไม่โศกเศร้าทุกคนจะมาด่ามาเว้ามาอ่อนมาวอน มากราบมาไหว้สรรเสริญเยินยอเทวดาฟ้าดินให้ความเคารพสรรเสริญแต่บุคคลบางคนไร้ค่าไล่ฟันอย่างองคุลิมานอย่างพระเทวทัตกิ่งก้อนหินมาใส่โพจองร่างจองผาน ปล่อยช้างธนบาลมาไล่ ฆ่าไล่เหยียบ แล้วก็ลูกชายพระราหุลทั้งหมดนั้นพระองค์มีความรักเท่ากัน เทวทัตตัมหิองคุลิมาละโจเลธนปาราเกลาหุเลจะสัพพทสมมานาโส ไม่ว่าจะเป็นช้างธนบาลที่ไล่ฆ่าพระเทวทัตผู้จองล้างจองผลานองคุลิมานที่ไล่ฟันลาหุลที่เป็นลูกสัพพทัสมมานะโส เรามีพระทัยเสมอเหมือนกันอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่แปดเปื้อนมลทิน ไม่ว่าจะเป็นเสียงสรรเสริญเยินยอนินทาว่ากล่าวเมื่อเขารักเขาก็ชมเขาไม่นิยมด่าหัวไทยเมือง ไทยเมืองพวก โกสัมพีเดินขบวนด่าทั้งเมืองพระองค์ก็ไม่โกรธทั้งหมดนี่เป็นความฝันข้อที่ห้า ความฝันที่เป็นจริงดังกล่าวเนี่ยมักจะมีให้เราเห็นในเรื่องราวของศาสนาแต่ความฝันที่ไม่เป็นจริงก็มีเยอะแยะนะเราอย่าไปสนใจ เพราะความฝันที่จะเป็นจริงมันต้องมีเหตุดังกล่าวมาแล้วห้าหกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งพระสงฆ์องค์เจ้า ที่เพ่งสมาธิภาวนาศึกษาธรรมะเอาจริงเอาจังในป่าในเขาในกระท่อมคนเดียว ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใดเนี่ยบางวัน จิตใจท้อแท้หดหู่รันทดว่าเรานี่ทำไมเนาะช่างอาภัพวาสนาเหลือเกินประพฤติปฏิบัติไม่ย่อหย่อนแต่ไม่เห็นจิตใจเจริญก้าวหน้ามีแต่ฟุ้ง หลังจากฟุ้งบางทีก็ไม่ ไม่มีความสุขใจเบื่อหน่ายแต่จิตใจก็มีศรัทธาเพ่งทำได้ร้องไห้น้ำตาไหลหนองหน้าร้องไห้ในการประพฤติพรหมจรรย์ แต่เสร็จแล้ววันหนึ่ง จิตของท่านมันทุกข์เต็มที่มันฟุ้งเต็มที่มันก็อาจจะไปสู่ความสงบแล้วก็อาจจะฝันก่อนนั้น เนี่ย มันอาจจะฝันมาบอกให้รู้ว่าจะเป็นอะไรอาจจะฝันได้เหาะเหินเดินอากาศดังกล่าวแล้วหรือฝันเห็น อาสมเห็นกระท่อมป่าเขาลำเนาไพรสวยสดงดงามเห็นแม่น้ำ ที่ใส แล้วก็ได้เราได้เรือได้แพนั่งไปในแม่น้ำผ่านไปจะข้ามไปนั้นถ้าฝันอย่างนี้ก็แสดงว่าการปฏิบัติธรรมกำลังจะเจริญก้าวหน้าแล้วความ วุ่นวายฟุ้งซ่านรำคาญจะสงบระงับลงเหมือนฤดูกาลแห่งดินฟ้าอากาศเมื่อแดดออกแล้วฝนตกฝนตกแล้วก็แดดออกเมื่อมีหนาวแล้วก็มีร้อนจิตใจวุ่นวายแล้วมันก็มีสงบเมื่อมันจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละอันมันจะฝัน อย่างเนี้ย ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า มันจะเป็นบุพนิมิตมาให้บุพนิมิตโตบุญบาปทำไว้ปรากฏให้เห็น หรือมันจะก้าวหน้าอย่างไรเนี่ยมันจะเป็นไปเอง ทำให้เราได้เห็นหรือบางทีเทวดาสังหรณ์เทวโตปสังหารโตเทวดาสังหรณ์บอกเหตุให้รู้ หรือว่าบุพนิมิตโตอำนาจบุญบาปต่างๆเขาก็จะบอกให้ ลักษณะเช่นนี้ ดังที่นางมัทรีฝันนั่นดังที่พระเจ้าสนชัยฝัน พระเจ้าสนชัยฝัน ก่อนที่ ชูชกจะนำหลานเข้ามาสู่พระบรมมหาราชวังกรุงศรีพีเชตุดรนครที่รุ่งเรืองด้วยโภคะนั้น พระเจ้า กรุงสนชัยในคืนนั้นนอนหลับไปฝัน <laughs> ฝันว่ามีคนเอาดอกบัวมาให้สองดอกดอกหนึ่งกำลังแย้มบานดอก